ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะให้น้องแม่บ้านดูต้นพริกนะ ที่เพาะตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะเดือนสิบเอ็ดสิบสอง ทีนี้ก็รอดหนาวมาประมาณเนี้ย คล้ายๆว่าถาดนี้มันรอดไม่เต็มหรอกแต่ว่าจัดจัดจัดใส่ให้มันเต็มหลุม เนี่ย ต้นกล้าเขาไปเรื่องเหลืองวันนี้ว่าจะตัดแต่งสาวเด็ดยอดให้เขานิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันไหม ต้นมันจะสูงปี๊ดน่ะ ดูแล้วไม่งาม ไม่งามตา ว่าจะเด็ดยอดให้เขาที่สวนจะใช้วิธีเด็ดยอดนะ ไม่ได้ใช้วิธีปลูกแบบเออตัดแต่งสาวแล้วก็รูดใบข้างๆ จะใช้วิธีเด็ดยอดมากกว่า ไม่อยากให้ต้นพริกมันสูงเกินไปเพราะว่าสภาพอากาศญี่ปุ่นน่ะ ลมแรงมากแรงมากเลยแหละ เนี่ย อันนี้ถาดนี้ค่อยค่อยดูดีหน่อย พอเด็ดใบเสร็จแล้วก็ว่าจะบำรุงปุ๋ยน้ำวันนี้จะให้ปุ๋ยน้ำ แล้วต่อไปก็จะแช่ปุ๋ยขี้วัวทิ้งไว้ประมาณสักวันสองวันเสร็จแล้วก็เอาน้ำ กรองน้ำใส่ฝักบัวแล้วก็ผสมน้ำมารด จะทยอยทยอยให้ยังไม่ยังไม่ให้ทีเดียวนะแต่วันนี้จะเด็ดยอดตรงนี้ เด็ดยอดใช้มือจิกเข้าไป เนี่ย แบบนี้ แต่ถ้าด้านข้างมันใบมันเหลืองๆเราก็ตัดแต่งออก เด็ดออก เด็ดออกให้เขา เนี่ย จะให้ดูนี่ต้นนี้เห็นไหมตอนแรก จริงๆมันตายนะมันหนาวทีนี้ก็เด็ดออกเห็นโคนต้นมันแข็งแรงเนาะ แล้วก็ใบมันเหลืองๆเหลืองๆก็เด็ดออกเห็นไหมตรงนี้ข้างๆนี่เริ่มจะแตกกิ่งมาแล้วแตกแขนงมาแล้ว ถาดนี้เนี่ยนะ อันนี้ ต้นนี้ แรกๆตัดสินใจว่าจะทิ้งนะทีนี้ พอถอนทิ้งไปสักถาดหนึ่งเออเห็นต้นกล้าบางต้นมันเออน่าจะรอดนะก็เลยเอามาใส่จัดจัดจัดให้เป็นอยู่ในชุดของถาดนี้ก็ประมาณห้าสิบนะห้าสิบหลุมก็มีหลุมละสองต้นมั่งต้นหนึ่งมั่งเนี่ย อันนี้จะเด็ดออก อันนี้ก็จะเด็ดไป บางคนว่าเริ่มเด็ดยอดพริกน่ะ ความสูงความยาวประมาณเท่าไหร่เอาง่ายๆคือเรานับจากใบเลี้ยงใบเลี้ยงมันก็จะมีใบคู่ออกมาเนาะแล้วก็ใบจริงใบจริง นี่ด้านนี้จะใบจริงใบจริงประมาณใบที่หกที่เจ็ดเราเด็ดทิ้งเราจะคงไว้อ่า หนึ่งสองนี่คือเขาจะไปเป็นใบเลี้ยงอยู่แล้วสามสี่ห้าเราจะเอาไว้แค่นั้นแหละ บางคนว่าไม่เด็ดก็ได้เด็ดก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่แต่ที่สวนจะใช้วิธีเด็ด ถ้าเด็ดมันก็ดีอีกแบบนึง ต้นกล้ามันก็จากที่แบบ เรามองตรงนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงเนาะพอเด็ดออกไปมันก็จะดูแบบแข็งแรงอีกที แต่บางคนว่ายิ่งเด็ดกิ่งแขนงมันเยอะเวลาไปปลูกมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาเป็นโรคแมลงอะไรเงี้ยพ่นยาลำบากพ่นอะไร อ่าการให้ปุ๋ยอะไรลำบาก ก็ก็ไม่ต้องเด็ดออกก็ได้ก็ใช้วิธีแบบ อ่าไปปลูกเสร็จแล้วถ้าที่ไทยเนาะเท่าที่เห็นเนาะ พี่คนไทยที่ปลูกแถวแถวบ้านน่ะเขาจะปล่อยแบบให้มันคล้ายๆว่าไปปลูกเขาไม่เด็ดยอดนะไปปลูกประมาณสักเดือน มันจะเริ่มมีดอกมีดอกดอกพริกน่ะ ออกมาเสร็จแล้วเขาจะรูดใบข้างๆแค่นั้นแหละ เท่าที่รู้จากพี่แถวแถวบ้านนะเขาปลูกพริกขาย ส่งตลาด มันก็จะดีอีกแบบหนึ่ง จะค่อยๆเด็ดออก ใช้มือ อันไหนมันยังเตี้ยก็ยังไม่เด็ด เด็ดออก ตัดแต่งสาวให้เขาประมาณนี้เนาะ เด็ดแต่งสาวให้เขา แต่งสาวมันก็มีหลายอย่าง จะเด็ดออกนะ คาถานี้ก็สูงปี๊ดเลย เดี๋ยวตัด แต่งออก เด็ดออก พริกจินดาแดงน่ะเวลาทำพริกแห้งจะสวยเม็ดเขาโตดี บางคนก็ไม่ชอบทานเผ็ดอย่างพริกเอ่อพริกขี้หนูสวนพริกพริกขี้หนูพริกอ่าของซุปเปอร์ฮอตมันจะเผ็ดจี๊ดจ๊าดเนาะ อันนี้เผ็ดกลางๆชาวต่างชาติและคนไทยที่ไม่ชอบทานเผ็ด ค่ะการทำแบบนี้ก็เป็นการดูแลขั้นพื้นฐานของต้นกล้าเนาะ ต้นนี้ต้นเล็กใบมันเหลืองๆก็เอาออก ให้มันงามตาเนาะ เดี๋ยวมันก็จะงามเอง เจออากาศอุ่นๆน่ะอันนี้มันเป็นที่อากาศนะถ้าบำรุงช่วงที่เราแยกต้นกล้าน่ะไม่ได้ บำรุงไปก็เสียปุ๋ยเฉยๆมันเป็นที่อากาศด้วย พริกเขาชอบอากาศร้อนนิดนึง มันจะงาม แต่ว่าช่วงที่จับดอกจับผลน่ะอากาศประมาณสัก สิบแปดสิบเก้านี่เขาจะจับ ดอกแล้วก็จับหมากดีๆอ่ะ อย่างเดือนสิบปลายปีเนี่ย พริกชุดที่สองเวลาเราเก็บไปนะมันจะมีเขาเรียกชุดหนึ่งชุดสองเนาะ มันจะเริ่มมีดอก มีดอกมีหมากออกมาเนาะ เม็ดน่ะ ออกมามันจะดกช่วงนั้นอากาศมันกำลังพอดีเดือนสิบมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อย่างเดือนแปดเดือนเก้ามันร้อนจัดมากเลยต้นกล้าพริก มันก็ไม่เจริญเติบโตถ้าร้อนประมาณ สักประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่โอเคกำลังดีแต่ถ้าเกินสามสิบสามสิบห้านี่ไม่ work สี่สิบยิ่งแล้วใหญ่ ผักนะประเภทผักเนาะ ผัก พริกน่ะถ้าเพาะในเมืองหนาวนะค่อนข้างจะงอกช้า งอกช้านิดนึง ที่สวนจะใช้เวลาเอาสิบห้าวันขึ้นน่ะ ขนาดพริกที่เก็บเองก็ใช้เวลาสองอาทิตย์ก็มี เก็บเมล็ดพันธุ์เองนะ ถ้าช่วงเดือนสิบเอ็ด กับเดือนสิบโอเคมันอาจจะงอกเร็ว ประมาณเจ็ดถึงสิบวันประมาณนี้ แต่ช่วงนี้ไม่ได้สามอาทิตย์ สามอาทิตย์ขึ้น เดือนสองมันยังหนาวอยู่ โอเค เดี๋ยวให้ปุ๋ยน้ำ ให้ปุ๋ยทางน้ำ เอ่อ ทางใบ ทางต้น ค่ะ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำ อ่า หน้า เขาเรียกอะไร หน้าโลโก้ฉลากนี่ คล้ายๆกับ อ่า ถุงดิน คงจะเป็นบริษัทเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน แปดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร อ่า สูตรหกหก วิธีใช้ก็ไม่ยาก หนึ่ง หนึ่งฝานี่ หนึ่งฝา เดี๋ยวจะเทไปก่อนแล้วก็น้ำตาม เพราะว่าเทน้ำก่อนมันจะ เขาเรียกอะไร การผสมของปุ๋ยนะ มันต้องเอาปุ๋ยลงไปก่อน ปุ๋ยน้ำลงไปก่อน เสร็จแล้วก็เอาน้ำ น้ำมันจะผสมคนๆไปใน เหมือนออโต้น่ะ ด้วย ด้วยตัวเองน่ะ อันนี้หนึ่งฝา อันนี้มันจะหกลิตร น้ำ ถ้าใส่เต็มนี้มันจะหกลิตร เดี๋ยวเปิดน้ำใส่กัน ฝักบัวญี่ปุ่นมันจะมีหกลิตร แล้วก็แปดลิตร สิบลิตร ถ้าแบบเล็กๆนี่ก็สำหรับแบบเด็กๆ รดผักอะไรอย่างเงี้ย ก็มี ใส่ลงไปเลย เนี่ย น้ำมันจะช่วยผสมน้ำปุ๋ย ดาเมดาเม อยากมากินน้ำเนี่ย ไม่ได้ ดาเมดาเม อืม ไม่ได้ ไม่ได้ ยามาโตะ ค่ะ จากนั้นก็รดได้ทันทีไม่เป็นไร เพราะว่าเมื่อกี้ น้ำเราเทลงไปมันจะผสม ผสมปุ๋ยน้ำอยู่แล้ว ลงไป เดี๋ยวประมาณสัก สิบกว่าวันเดี๋ยวพามาดูความเปลี่ยนแปลงเนาะ หลังจากที่เด็ดเด็ดยอดไปแล้วมันจะเป็นยังไง พริกแดงของไอจินดาแดงเนี่ยปลูกที่ญี่ปุ่นนะ รู้สึกว่ามันจะแดงช้าถ้าเปรียบเทียบกับพวกพริกขี้หนู แล้วก็พริกของซุปเปอร์ฮอต ปีนี้ก็เลยลองลองเพาะออกมาก่อน มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวเข้ากินเฮา ปีนี้ คล้ายๆว่าศึกล้างตาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะพริกจินดาแดงพริกจินดาแดงปีที่แล้ว น้องเขาก็จองพริกแห้งมาเยอะนะรู้สึกว่าได้แค่สองกิโลเอง เก็บได้แค่สองสามชุดความหนาวมาแล้ว ปีนี้ก็ต้องคอยดูเนาะเดี๋ยวจะลองปลูกตั้งแต่เขาเรียกอะไรตั้งแต่หัวค่ำตั้งแต่ ต้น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 เดือนห้าดู ว่ามันจะโอเคให้เราไหม ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็รอแค่อากาศอุ่นแล้วก็รอไอ้ตัวนี้ที่เราบำรุงไปแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ประมาณสักสองอาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ตอนนี้ก็รอเวลาอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราให้ปุ๋ยไปแล้วไม่ต้องให้พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องให้นะ รออีกประมาณสักสิบกว่าวันค่อยมาดูอีกทีถ้าจะให้ก็โอเค อาจจะปรับไปก็ได้ปรับตามสภาพ ถ้าขยันก็เอาปุ๋ยคอกมาโรยตรงนี้แต่ไม่อยากใช้ปุ๋ยคอกมาโรยตรงนี้เพราะว่าถ้าเจอความชื้นเอ่อความชื้นปั๊บไม่ค่อยความชื้นความชื้นปั๊บเนี่ยแมงหวี่จะมาตรงนี้ก็เลยจะไม่ค่อยให้ถ้าจะให้ก็คือจะแช่น้ำแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณคืนสองคืนเสร็จแล้วก็เอาน้ำกรองเอาน้ำแล้วมาใส่ฝักบัวแล้วก็ผสมน้ำ อัตราส่วนแล้วก็จางๆไว้ก่อน อย่าใส่แบบเข้มข้นไม่ดีเดี๋ยวต้นกล้าแทนที่จะงามมันจะตาย เดี๋ยวให้ดูอุโมงค์เนาะ เวลาเปิดทีเนาะ เพราะว่าทำชั้นเดียวมันจะมีปัญหานิดนึงเวลาเปิดทีนี้น้ำหนักมันหนักใช่ไหมมันก็ไหลลงบางทีก็อาจจะทับต้นกล้าตรงนั้นมีปัญหา ถ้าทำสองชั้นอันนี้เป็นชั้นแรกเนาะชั้นที่สองก็สูงขึ้นมานิดนึง แล้วพลาสติกหรือผ้าก็จะอยู่ตรงนี้เวลาเปิดมันจะไม่มีปัญหาเนี่ยน้ำหนักมันเยอะ ใส่ผ้าคลุมสีขาวสองหรือสามชั้นแล้วก็พลาสติกอีก จะมีปัญหา